สวัสดีค่ะ ดาราสาวใจเด็ดประกาศหย่าปุ๊บ ลบอดีตสามีออกจากชีวิตทันที ขาเตียงหักเข้าสู่กระบวนการในการหย่าร้างตามกฎหมายกันแล้วสำหรับคู่ของจียอน ทาร่า และนักเบสบอล ฮวังแจ็คยุน ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อปี 2022 โดยสาเหตุการหย่าร้างเพราะทั้งคู่ไม่สามารถเอาชนะความแตกต่าง ของกันและกันได้จึงตัดสินใจแบบนี้ โดยจียอนออกมาประกาศสั้นๆว่า ก่อนอื่นอยากจะแสดงความขอโทษที่ทักทายคุณด้วยข่าวร้าย ฮวังแจ็คยุนและฉันได้ตกลงร่วมกันที่จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยสำหรับการหย่าร้างของเรา ฉันขอให้คุณเข้าใจที่ไม่ได้จัดการเรื่องนี้เร็วกว่านี้ ฉันพยายามทักทายคุณด้วยข่าวดียิ่งขึ้นในอนาคต ขอบคุณ เช่นเดียวกับฮวังแจ็คยุนที่ออกมายอมรับการหย่าร้าง โดยอ้างถึงความแตกต่างทางบุคลิกภาพ เป็นเหตุผลในการแยกทางกัน เราได้ยื่นคำร้องไกล่เกลี่ยการหย่าร้างไปยังศาลครอบครัวโซลแล้ว และวางแผนที่จะสรุปกระบวนการกันเอง แม้ว่าความสัมพันธ์ของเราในฐานะรักจะจบลงแล้ว แต่เรายังคงจะสนับสนุนเส้นทางของกันและกันต่อไป ผมขอโทษแฟนๆ อย่างจริงใจสำหรับความผิดหวังที่อาจเกิดขึ้น จากข่าวถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะปุ๊บ จียอนก็ตัดสินใจลบร่องรอยของสามีเก่าของเธอออกจากอินสตาแกรมของเธอทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นการตัดขาดอย่างไร้เยื่อใยจริงๆ ขอขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ